สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีพิจิก อ่าและช่อง YouTube ของแม่หมอ Molly Aries of tarot นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นคิวของราศีพิจิกเป็นลำดับที่สาม อ่า อ่าจริงๆแล้วเป็นลำดับที่สี่เนาะต่อจากราศีเมษ ธนูกรกฎ อ่าถ้าเป็นตามยอดวิวก็คือธนู อ่าแล้วก็กรกฎแล้วก็มาราศีพิจิกเป็นอันดับที่สามเป็นราศีที่ยอดวิวสูงเป็นลำดับที่สามแต่ราศีเมษคือเปิดให้เป็น ดวงอ่าเป็นเดือนมันเดือนเกิดเนาะประมาณนี้โอเค ดวงทั่วไปของชาวราศีพิจิกประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นอย่างไรบ้างอ่ามารุ้นกันนะคะแม่หมอได้ตั้งจิตอธิษฐานให้กับเพื่อนๆชาวราศีราศีพิจิกแล้วนะคะ อ่าขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับเพื่อนๆสิบใบนะคะ ชาวราศีพิจิก อ่าดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะสำหรับของแม่หมอดูแบบตะวันตกนะคะ วันที่จะมีระบุไว้ข้างล่างที่ตรง description นะคะ อ่ามารุ้นกันค่ะว่าดวงของชาวราศีพิจิก ดวงทั่วไป จะเป็นอย่างไรบ้าง อ่าแปดใบแล้วเก้าใบ อ่าใบที่สิบโอเค ราศีพิจิกอ่า สำหรับเดือนที่แล้วยอดวิวก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบห้าพันเนาะราศีกรกฎอยู่ที่ห้าพันกว่าและราศีธนูอยู่ที่หมื่นหนึ่งพัน อ่าโอเคมารุ้นกันนะคะ ใบที่หนึ่ง Two of Pentacles ไพ่สองเหรียญ ใบที่สอง Six of Cups ไพ่หกถ้วย ใบที่สาม Eight of Swords หนึ่งดาบ ใบที่สี่ อ่า Eight of Swords แปดดาบ ใบถัดมาใบที่ห้า ไพ่ Strength เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุลชาวราศีพิจิกอาจจะมีชาวราศีตุลเข้ามาเกี่ยวข้องหรือชาวธาตุลมได้แก่มิถุนตุลกุมเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกนะคะ หรือจะเป็นธาตุไหนก็ได้ราศีไหนก็ได้เนาะ แต่อันนี้อาจจะเด่นชัดไพ่ถัดมาได้ Six of Wands ไพ่หกไม้ ไพ่ถัดมาได้ Four of Pentacles ไพ่สี่เหรียญ ไพ่ถัดมาได้ Princess of Cups ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ถัดมาได้ Two of Wands ไพ่สองไม้ Two of Wands ไพ่สรุปใบสุดท้ายของชาวราศีพิจิก ได้ Queen of Wands Queen ถือไม้ โอเค ลองมาฟังคำทำนาย หรือการอ่านไพ่แล้วกันเนาะของแม่หมออาจจะไม่ค่อยออกเป็นคำทำนายเท่าไหร่ เป็นการอ่านไพ่เล่าเรื่อง อ่า เริ่มต้นเรื่องการงานก่อนละกันเนาะ การงาน การงานไพ่สถานะของชาวราศีพิจิก สถานะของตัวคุณได้ไพ่สองเหรียญ อืม ได้เหมือนเมื่อวานน่าจะเป็นของกรกฎเนาะ ได้ไพ่สองเหรียญเหมือนกัน คือในตอนนี้ชาวราศีพิจิกบางคนอาจจะ ยุ่งกับการทำงาน ในสองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันเนาะ จะต้องจัดสรรเวลาให้มัน balance ให้ลงตัว ไม่งั้นมันจะ เสียระบบเสียระเบียบแบบแผนของคุณเนาะ แต่คุณก็ยังจัดการได้ดีทั้งเรื่องของ การทำงานที่มันอาจจะยุ่งทำตั้งแต่สองงานขึ้นไปเนาะ อย่างน้อยก็คือสองงาน คุณต้องคอย control ให้มัน balance ให้มัน อ่าสามารถไปด้วยกันได้เนาะในเวลาเดียวกันเนี่ยเดินไปก็ยังไปได้อยู่เนาะแต่อาจจะเหนื่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยนึง อ่าในเรื่องของการเงินก็เช่นกันก็อยู่ในช่วงการ อ่ารักษาสมดุล ให้ รายรับรายจ่ายให้มัน balance กันเนาะไม่ให้รายจ่ายมากเกินไป รายรับมากได้ไม่เป็นไรรายจ่ายนี่ จะต้องไม่ให้มากเกินกว่ารายรับอืม แต่คุณก็ยังสามารถจัดการได้ดีเนาะในตอนนี้ ในเรื่องของงานก็เช่นกันในเรื่องของงาน อ่าบางคนอาจจะได้ทำงานที่กับครอบครัวกับคน รู้จักกับเพื่อนสนิทหรือกับคนที่อ่าคุ้นเคย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้ร่วมงานกับเขา ซึ่งมันเป็นมิตรภาพที่ดีอะเนาะบางคนอาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือคนรักเก่าก็เป็นไปได้เนาะอาจจะได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกัน เป็นมิตรภาพตั้งแต่สมัย อ่าตอนเด็กหรือสมัยเรียนอะไรเงี้ยเนาะอาจจะได้มานั่งระลึกถึงความหลังกัน อ่าหรือบางคนก็อาจจะได้ทำงานร่วมกันเนาะ อาจจะได้กลับบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยกลับไปเจอกัน อ่าหรือก็เจอคนรักเก่าก็ได้เช่นกันเพื่อนเก่าไพ่ถัดมาได้ไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบ อ่ะหนึ่งดาบขออภัย หนึ่งดาบสำหรับอ่าเพื่อนๆบางคนชาวราศีพิจิกบางคนอาจจะ มีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับตัวเองแล้วเนาะ เป็นเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เหมือนตั้งธงไว้เนาะว่าจะต้องทำให้ได้ จะต้องแบบ ไปให้ถึงจุดหมายจุดหมายปลายทางที่คุณตั้งไว้ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดใจให้เคลียร์ใจล้างใจในสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆเนาะ อ่าอาจจะเป็นในเรื่องของ อ่าบางคนอาจจะ อาจจะอืมรู้สึกว่าในตอนนี้ที่ผ่านมาบางคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเอง อ่าหนทางมันมืดมนจนหนทางหรืออะไรประมาณนี้อาจจะเป็น ลักษณะที่ว่า คุณไม่สามารถอ่าไปจากตรงนี้ได้ยัง ยังติดติดภาระภาระบางอย่างอยู่เนาะบางคนอาจจะตัดใจไม่ได้หรืออาจจะมีความกลัว ที่จะไปจากตรงนี้ อ่าหรืออาจจะ อ่าประมาณเนี่ยไม่มีความกลัวไม่กล้าเนาะถ้าบางคนอาจจะหมายถึง จากที่ทำงานเดิมอาจจะยังไม่อยากไปไหนถึงแม้จะมีปัญหาคุณก็ยังตัดใจไม่ได้ยังเหมือนยังปิดหูปิดตาตัวเองยังไม่เปิดตาเปิดใจตัวเองอะเนาะยังปิดกั้นโอกาสตัวเอง ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็บางคนก็ต้องอดทนมากๆด้วยมีความอดทนอดกลั้นแล้วต้องควบคุมอารมณ์ให้ใจเย็นให้ อ่าอยู่ภายใต้ความกดดันเนาะบางคนอาจจะอยู่ภายใต้ความกดดันอาจจะเป็นหัวหน้าคนหรือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องคอยดูแล คนอื่นๆบางอาจจะมีบางคนดื้ออาจจะมีบางคนงี่เง่าอะไรเงี้ยเนาะคุณก็ต้องใช้ความใจเย็นใช้น้ำเย็นเข้ารูปถึงจะควบคุมคนคนนั้นอยู่ได้เนาะคนที่ งี่เง่าเอาแต่ใจอะไรเงี้ยไม่เชื่อฟังอะไรอย่างงี้ อาจจะเหนื่อยหน่อยนึงแต่คุณก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วย ด้วยด้วยการใช้คำพูดที่อ่อนหวานอ่อนโยน อ่าประมาณนี้ ไพ่ถัดมาได้ Six of Wands อ่าสำหรับบางคนก็ฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายมาเจออะไรมาเยอะเจ็บมาเยอะเนาะ อ่าแล้วก็ เคย อาจจะเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับใครบางคน อ่าอาจจะเป็นคน ที่ เป็นคนที่ผ่านมา คนที่เคยรู้จักกันมา มานานแล้วหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าเนาะคนที่คุณเคย รู้สึก ว่ามีเหตุการณ์ที่คุณร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามาเนาะมันยังรู้สึกดีๆอยู่ยังรู้สึกว่า ยังยังมีความพยายามที่จะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางเนาะสำหรับตัวคุณ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอ่าบางคนเจออุปสรรคปัญหามามากมายเนาะเหมือนประหนึ่งไปออกรบมาเนาะแต่ถ้าคุณไม่ทิ้ง ความพยายามไม่ทิ้งความ มานะอดทนอะไรเงี้ยคุณก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางไปถึงเส้นชัยได้ในที่สุดเนาะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่เนาะชาวราศีพิจิกถึงมันจะเหนื่อยยังไงคุณก็สู้สู้ไม่ถอย อ่าสมกับเป็นนักสู้นักรบเนาะชาวราศีพิจิก อ่าไพ่ถัดมาได้ Four of Pentacles ไพ่สี่เหรียญ อ่าในบางคนก็รู้สึกว่า ยังอ่าหวงหวงห่วงห่วง อ่าในที่ทำงานเดิมๆของคุณเองคุณยังไม่กล้าจะไปไหนเนาะคุณยังรู้สึก ยังรู้สึกผูกพันกับที่นี่ยังรู้สึกดีๆกับคนที่นี่คุณอาจจะ มีความผูกพันกับเพื่อนร่วมงานที่เคยอยู่ด้วยกันมานานอะเนาะ มันเลยทำให้คุณ ยากที่จะตัดใจที่จะไปจากตรงนี้เนาะมันยังมีความรู้สึกดีๆบางคนอาจจะ ไม่ไม่สามารถไม่สามารถจะทำอะไรได้เนาะเป็น Set of Pentacle เออขออภัยค่ะเป็น Set of Cup อ่าเป็นอะไรที่คุณไม่สามารถแก้ปัญหาได้เนาะสำหรับบางคนอาจจะต้อง ปล่อย ปัญหาไปก่อนอะไรเงี้ยเหมือนคุณยังไม่กล้าตัดสินใจเนาะบางคนอ่ะ คือมีความคิดความหวังอะไรใหม่ๆแต่ก็ไม่กล้าลงมือทำ อ่าอยากทำอันนั้นอันนี้แต่ก็ยังไม่กล้าจะไปมียังไม่กล้าตัดสินใจเนาะ ก็ยังอยู่ตรงที่เดิม อยู่ที่ตรงอยู่ตรงจุดเดิมเนาะ เพราะว่ามันอาจจะ อืมคุณก็อาจจะสบายใจในระดับหนึ่งหรือหรือรู้สึกปลอดภัยในระดับหนึ่งเนาะก็เลยไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไร อ่า แล้วก็บางคนก็อาจจะ กำลังมองหาหุ้นส่วนหรือ partner อยู่เนาะไพ่สองไม้ คุณอาจจะต้องการหุ้นส่วนหรือ partner ที่ ที่มีความคิดความอ่านเหมือนกับคุณคล้ายกับคุณเนาะ คุณกำลังมองหาอยู่อ่านี่ค่ะ คุณกำลังมองหาอยู่เนาะเพื่อที่จะไป สู่ความสำเร็จ ที่คุณได้ตั้งความหวังไว้ที่คุณหวังไว้เนาะเนี่ย คุณอยากมีคู่ partner หรือหุ้นส่วนเนาะ มันเป็นอะไรที่ในตอนนี้ชาวราศีพิจิกโฟกัสเรื่องงานมากๆเนาะ Queen of Wands คือคุณเป็นผู้หญิงเก่งทำงานเก่งเนาะเป็น working woman เป็นคนทำงานรวดเร็ว อ่า พูดอะไรก็ตรงๆชัดเจนเนาะเป็นคนชัดเจนรักใครรักจริง เป็นระดับหัวหน้างานเนาะบางคนเป็นระดับหัวหน้างาน ต้องคอยควบคุมสั่งการดูแล อ่าลูกน้อง เนี่ยต้องคอยจัดสรรเวลา ในเรื่องของเงินของงาน ทุกอย่างเลยคุณเป็นคนดูแลควบคุมเอง แล้วมันก็อาจจะมีความกดดันในบางครั้งสำหรับคุณเนาะเพราะคุณรู้สึกว่ามัน อ่าบางบางคนก็อาจจะลูกน้องของคุณเองอะเนาะบางคนอาจจะดื้ออาจจะงี่เง่าอ่าต้องคอย อ่าควบคุมสั่งการให้ให้อยู่ ในความเรียบร้อยในความสงบของคุณนะเนาะ โอเคการงานก็จะประมาณนี้การเงิน การเงินตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของ การหมุนเงินด้วยเนาะในบางครั้งอาจจะ รายรับรายจ่ายมันอาจจะตึงๆมืออาจจะต้องคอย ระมัดระวังดูให้ดีแล้วกันเนาะว่ารายรับรายจ่ายมัน balance กันไหมรายจ่ายมันมากเกินไปไหมรายรับน้อยไปไหม อ่า ส่วนเรื่องเงินในจุดอื่นๆก็คือ ตอนนี้คุณก็ตั้งเป้า เป้าจุดเป้าหรือจุดมุ่งหมายของคุณเนาะที่มันชัดเจนมากขึ้น และเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีสำหรับคุณด้วยเนาะเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นงาน งานใหม่ของคุณอาจจะได้มี partner หุ้นส่วนเนาะมามามาร่วมกันมาช่วยกัน อ่าเป็นอะไรที่คุณ โฟกัสไปเรื่องงานแล้วก็มีความชัดเจนในในเรื่องงานในเรื่องของ การมีหุ้นส่วน ในทางธุรกิจเนาะ อ่าในตอนนี้ เรื่องเงินก็อาจจะต้องนำเงินเก็บ ของตัวเองหรือตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่เนาะแต่อาจจะยังไม่พอเนี่ย อาจจะต้องใช้เงินเก็บเพื่อที่จะมา อ่าคอยดูแล อ่าคน อาจอาจจะเป็นคอยดูแลลูกน้องคอยดูแล อ่า น่าจะไปทางคนนะนะดูแลดูแลคนดูแลลูกน้องให้ให้อยู่ใน ความเรียบร้อย อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่แต่คุณก็สามารถ อาจจะมีปัญหาเรื่อง เรื่องเงินอยู่บ้างแต่คุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ อ่าอาจจะอาจจะมี อ่าในช่วงนี้ค่อนข้างจะไปอ่าเหมือนกับว่าถ้าเป็นถ้างานงานมันเดินหน้าเนาะเงินคุณก็ตามมา งานมาเงิน งานงานเดินเงินก็เดินอะไรประมาณนี้เนาะมันมันไปควบคู่กัน อ่าในตอนนี้ก็ ก็กำลังจะดีขึ้นนะนะ แต่มันอาจจะ อาจจะมีบ้างที่ที่เราจะต้อง ค่อยๆเก็บ บางคนอาจจะต้องค่อยๆเก็บเงิน ให้มันได้ก่อนในระดับหนึ่งเนาะ มันถึงจะเอาไปทำอะไรได้ โอเค การงานการเงินสุขภาพโชคลาภ เอาความรักก่อนนะ ความรัก ความรักของชาวราศีพิจิกในตอนนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับเรื่องงานเนาะ ต้องคอยจัดสรรเวลาจัดสรร อ่า อะไรเขาเรียกว่าคอยสับหลีกสับรางเนาะ บางคนอาจจะมีความรักในเวลาเดียว สองคนในเวลาเดียวกัน อาจจะยุ่งเหยิง อาจจะ สับสนไปบ้างเนาะ ต้องคอยจัดสรรให้ดีนะคะเนี่ย ถ้าจะจับปลาสองมือ บางคนอาจจะมีคนรักเก่ากลับเข้ามาหรือเพื่อนเก่า หรือคนที่เคยรู้จักคุ้นเคยกันมานานกลับเข้ามาได้พบเจอกันได้พูดคุยกันเนาะ มีมิตรภาพดีๆให้กัน บางคนอาจจะเป็นมิตรภาพแบบเพื่อนเนาะ เพื่อนเก่า เพื่อนสนิท คนคุ้นเคย อ่า เพราะว่าบางคน กำลังที่จะ ตัดใจหรือเคลียร์ใจล้างใจเนาะ ถ้าคุณเองเจอความรักที่มันมีสองคนในเวลาเดียวกัน คุณอาจจะอยากเคลียร์ใจล้างใจหรืออาจจะ มีการเริ่มต้น อ่า หรืออาจจะมีการเริ่มต้น ความรักครั้งใหม่ กับ ความรักครั้งใหม่ที่ดีมากๆนะเนี่ย ไพ่หนึ่งดาบ เป็นความรักที่ อ่า ชัดเจน อ่า แต่บางคนก็อาจจะหมายถึงการตัด อ่า ตัดใครคนใดคนหนึ่งออกเพื่อความชัดเจน เพราะว่ามันจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่า อยากจะตัด คนคนหนึ่งออกไป แต่ก็ยังทำไม่ได้เนาะ ยังตัดใจไม่ได้ ยัง คุณยัง อ่า กักขังใจของตัว ใจของตัวคุณเองไว้ ในตรงนั้นเลยเนาะ คุณยังไม่ คุณยังปิดกั้นโอกาสตัวเอง ยังไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะ แต่บางคนเนี่ย บางทีก็รู้ทั้งรู้ ก็ยังปิดหูปิดตาเนาะ ยังแบบ ก้ำกลืน ฝืนทนอะไรเงี้ย อืม เหมือนเป็นอะไรที่ว่าความรักทำให้คนตาบอด <laughs> ก็เป็นแบบนั้นเนาะ ประมาณนั้น เหมือนปิดหูปิดตาตัวเองนะ ในบางทีอ่ะ ไม่ ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเอง ไม่เปิดตาเปิดใจ แล้วบางคนก็ ต้องใช้ความอดทนมากๆแล้วเนาะ อดทนมากๆกับ ความรักของ ความรักที่มันอาจจะมีสองคนในเวลาเดียวกันเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะต้อง อ่า หรือหมายถึงอาจจะงานก็ยุ่งเนาะ ความรักก็จะต้อง ดูแล งานก็ต้องดูแล อ่า บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการจัดสรรเวลาทั้งเรื่องงานเรื่องความรัก เอ่อ คุณเลยรู้สึกว่ามันกดดัน รู้สึกว่า ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นมากๆเนาะที่จะผ่านตรงนี้ไปให้ได้ มันเป็นอะไรที่ยุ่งจนไม่มีเวลาเนาะสำหรับบางคนอาจจะยุ่งกับงาน ยุ่งกับการทำงาน ยุ่งกับการหาเงินหาเงินเลยไม่มีเวลาให้กับคนรัก อ่า เพราะว่าบางคนอาจจะคบกันมานานเนาะบางคน คบกันมานาน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานลำบากมาด้วยกัน อ่า ผ่านอะไรมาด้วยกัน เจออะไรมาด้วยกันเยอะมากมายหลายสิ่ง เหมือน ประหนึ่งออกรบอย่างที่เคยบอกเนาะ แต่ในตอนนี้ปัญหาความรักของคุณอาจจะเป็นไปได้ว่า คนที่คุณคุยคุยอยู่ด้วยเขาอาจจะ ยังลืมคนเก่าๆไม่ได้เนาะเขายังคิดถึงคนเก่าๆอยู่ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ อ่า ถ้าเป็นตัวคุณก็ประมาณว่าคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้น เพื่อที่จะ พัฒนาความรักต่อไปกับเขาเนาะบางคนอาจจะเหนื่อย อาจจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่บางคนอาจจะยังแก้ไม่ได้เนาะก็ยังได้แต่ปล่อยปละไว้ ได้ได้แต่ปล่อยไว้ เพราะว่าคุณยังรู้สึก อ่ายังรู้สึกมีความหวังหรือยังรู้สึกรักเขาอยู่เนาะเนี่ย คุณบางคนอาจจะยังตัดใจไม่ได้เลย ที่จะ อ่า move on ออกไป อ่า แล้วก็บางคนก็ยังรู้สึกลังเลใจอยู่ด้วยเนาะ นอกจากสองเหรียญสองไม้เนี่ย เลือกใครไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้เนี่ยยังลังเลใจอยู่เลย จะเลือกใครดี จะตัดอีกจะตัดคนนึงทิ้งก็ยังตัดใจไม่ได้ จะเลือกอีกคนนึงก็ยังตัดสินใจไม่ได้ อ่า ในที่สุด คุณเองจะต้องมีความชัดเจนเนาะ Queen of Wands อ่า คุณจะต้องมีความชัดเจนให้ ให้กับเขาเนาะ อาจจะมีคนหนึ่งที่คุณจะจะคิดจะเลือกเนาะ หรือคิดจะชัดเจนกับเขา อาจจะเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะ อ่าทำงานเก่ง เป็น working woman เป็นคนพูดตรง พูด อ่า เป็นคนพูดตรงจริงใจ รัก รักใครรักจริง เป็นคนชัดเจนเนาะ ลักษณะคนธาตุไม้ เอ่อ ขออภัยค่ะ ลักษณะของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเนาะ ที่เขาเป็นคนค่อนข้างจริงจัง แล้วก็จริงใจชัดเจนกับคุณเนาะ อ่า โอเค ความรักผ่านไป สุขภาพโชคลาภ สุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากเนาะ มีไพ่แปดดาบก็เป็นแค่อุปสรรคในเรื่องของ อ่า มุมมองทัศนคติของคุณเองเนาะ เป็นเรื่องของใจ ที่คุณจะต้องปรับ ปรับตัว อ่าที่คุณจะต้อง เหมือนกับว่าจะต้อง อ่าใช้ใช้ความกล้านะ ใช้ความกล้าในการตัดสินใจ สุขภาพโชคลาภ โชคลาภก็ยังไม่เด่นมากเนาะในตอนนี้ ในตอนนี้อาจจะเป็นในการเรื่องโฟกัสไปในเรื่องของงานเนาะชาวราศีพิจิก จะโฟกัสในเรื่องของการหาเงินและทำงานเป็นคนที่ ขยันมากๆ เก่งมากๆค่ะ โอเคคำทำนาย ของไพ่เอ่อของราศีพิจิก เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อ่าก่อนจบก่อนจบคลิปขอฝากช่องน้องใหม่ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ของแม่หมอ Molly Aries of tarot นะคะ ฝากกด subscribe หรือติดตามหรือกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีอัปเดตคลิปใหม่ๆ อ่าสำหรับวันนี้ส่วนเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก่อนแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ ตามที่อยู่ข้างล่าง ในตอนนี้ลดราคาสู้ภัยโควิดนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบราคาเบาๆสบายๆเนาะปกติก็ไม่แพงอยู่แล้วค่ะ ปกติก็ราคากันเองมากๆ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ขอจบคลิปราศีพิจิกไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ